สวัสดีครับ วันนี้จะมาเปิดเอ่อ Aetherdrift นะฮะเป็น Magic Gathering ชุดล่าสุดในตอนนี้นะครับ อันนี้จะเป็น Collector Booster นะครับของของ Aetherdrift นะฮะชุดนี้จะเป็นกลับไปเมืองคาราเดตนะฮะที่จะมีเทศกาลแข่งรถพอดีนะครับ เขาก็เลยแข่งกันเพื่ออะไรสักอย่างนะฮะยังไม่ได้ตามเนื้อเรื่องเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าธีมหลักก็จะเป็นแข่งรถนะฮะก็จะมี Planeswalker ชันด้าครับเป็นตัวนำนะฮะเป็นตัวละครในภาคนี้นะฮะก็มาดูกันว่าได้อะไรบ้างในชุดนี้จะมีความพิเศษก็คือเขาจะให้ box topper มาด้วยนะครับ ซึ่งก็จะสุ่มว่าได้การ์ดอะไรจากในชุดในลายของเขาเรียกอะไร number one นะสักอย่าง first first place นะ first place winner จะเป็นขอบเหลืองๆนะฮะก็ทั้งหมดก็จะมีสิบสองซองเหมือนเดิม ฝั่งละหกนะครับ โอเค ก็ทุกอย่างก็เป็นประมาณนี้นะ ชุดนี้จะทำตามเอ่อชุดเอ่อ Initrd Remaster นะ ที่จะมี Serialize หนึ่งใบต่อชุดนะครับ ซึ่งไม่รู้จะได้หรือเปล่านะฮะ ไม่มีเขียนเลยว่าอาจจะได้ Serialize นะฮะบางทีมันชอบมีเขียนว่าอาจมี Serialize นะครับชุดนี้ Serialize ก็จะเป็นเอ่อ Aether Spark ใบนี้เลยนะฮะถ้าได้ก็ถือว่าโชคดีนะ แต่ว่าช่องนี้แทบจะไม่ค่อยจะได้ Serialize เท่าไหร่นะครับ ก็มาดูกันว่าจะได้หรือไม่นะครับซองที่หนึ่งนะครับ เปิดมาก็ลุ้นเลยนะครับซองแรก อาร์ เค Pro เป็นแรนะครับดูเป็นไปอะไร สิตานะครับ วาม่า มาร์คเลเซอร์นะฮะนี่จะเป็นนักแข่งนะอ่าซีนิกนะครับ ไล่สองไล่สองสาม Human Low ครับเรามี Exhaust Exhaust ก็คือเมื่อใช้ใช้ใช้บีนี้ได้ครั้งหนึ่งต่อ ตัวละครหนึ่งใช้ได้ครั้งเออตัวตัวใบนี้ใบนี้ใช้ได้ครั้งเดียวนะครับ ก็ Exhaust จ่ายปุ๊บปุ๊บจะพุท X คือ X ตรงนี้นะครับบวกในมือถึงใส่ตัวนี้ ใส่สีตานะฮะแล้วก็ถ้ามีพลัง Base Power Toughness Either creature you control become X or ให้ตัวอื่นมีพลังกับ Toughness เท่ากับสีตาด้วยหนึ่งตัวนะครับตอนทำจบ turn อ่า Full Throttle นะ Full Throttle อันนี้ได้ Extra Combat นะ เป็นอยู่ใน Valor Flagship นะครับ อันนี้เป็น Mystic ไล่เจ็ดได้เจ็ดเจ็ด Flying First Strike Lifelink นะครับ มีคูสามนะครับแบตจะหมด <laughs> ขอรีบเปิด ก็เมื่อเรา cycle ใบนี้จะสร้างหนึ่งหนึ่ง Pilot X ตัวนะครับตามจำนวนที่เราจ่ายค่า cycling ไปนะครับ ก็จะเป็น Pilot ที่สามารถ mount ได้แล้วก็ Vehicle สามารถขี่ Vehicle ได้นะครับ โดยจะมีพลังเหมือนแบบบวกสองไปเป็นบวกสามเป็นสามคูได้นะ ประมาณนั้น จะไปเร็วขึ้นนะเพราะว่าเห็น Renew Solidarity อันนี้เป็นเอ่อ Solidarity อันนี้เป็นการ์ด Commander นะครับ และก็สุดท้ายเป็น Saher Saher Gory Plus นะครับ เป็น Zombie Cat Warrior นะฮะเรามี Start Your Engine ก็เป็นเอ่อ mechanic ใหม่นะครับ ประมาณว่าลงมาจะเริ่ม Start นะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดเราทำ damage ใส่ฝ่ายตรงข้ามนะฮะ Each of your turn นะครับ เราจะได้เพิ่ม speed ทีละหนึ่งนะครับ ถ้าครบสี่เมื่อไหร่ก็คือจะใช้ Max Ability Max Speed ได้นะฮะ ซึ่งเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ อยู่ใน สามารถใช้รวมๆกันได้นะฮะ โอเคครับ ที่เหลือก็ Command Com นะ ยังไม่รู้ราคากัน ไปเร็วขึ้นเลย เริ่มรู้สล็อตแล้วนะครับ ชุดนี้ก็เหมือนจะมีการ์ดญี่ปุ่นนะฮะ ให้สุ่ม ปกติออกบล็อกละใบนะครับ แล้วก็จะมี อ่า อะไรนะ Special Guest นะฮะ ก็ลุ้นเอาว่าได้อะไรนะครับ อ่า ใบแรก land นะครับ Westwood Work นะฮะ อันนี้เป็น land เอ่อ เหมือนเช็ค land นะ แต่ว่าถ้าเรามี Swamp หรือ Forest จะ add ดำเพิ่มได้นะครับ ก็เหมือนกับ land ชุด อะไรนะ เอ่อ ดัตมอนนะฮะ แต่เป็นอีกคู่สีหนึ่งที่ยังไม่ออกมานะครับ อันนี้เป็นธรรมดา อันนี้อ่านว่าอะไรไม่รู้นะฮะ เป็นตัวโฮมุนครุตตัวใหม่นะครับ ที่ก่อนมีอะไรฟิเบอร์ทิปนะฮะ นิสานะครับ อันนี้เป็น Commander แล้วก็โอดีฟเกียร์ฮักครับ อันนี้เกียร์ฮักฟ้าดำ เป็น Mythic ไล่สี่ได้สี่สี่ lifelink มีวอร์ดหนึ่งนะครับ เมื่อตัวนี้ลงมาในสนามเราจะดูมือฝ่ายตรงข้าม เลือกการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ฝ่ายตรงข้าม discard ใบนั้น แล้วก็เราจั่ว แล้วก็ออกแล้วเขาแล้วเขาก็จั่วหนึ่งใบนะครับ ก็เหมือนเป็นอะไรนะเวนเดเรียนคลิกนะฮะ แต่ว่านั้นเอาไว้ใต้กองนะ นี่เป็นเกียร์ฮัก ฟ้าดำ อันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ showcase นะฮะพวก common เราจะข้ามไปละกัน ซองที่สามนะฮะ ใบแรกเป็น Voyager Guide Car นะครับ เป็น Vehicle ลายหนึ่งนะครับ มากับ Mendicant Call นะ Guide Light แล้วก็การ์ด Borderless District Mascot นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะมีครบทุกคู่สีหรือเปล่า Aetherflux Conduit นะครับ นี่เป็น Commander แล้วก็สีดำ Quackfeed นะครับ ไม่รู้อ่านว่าอะไรเหมือนกัน โอเค อันนี้ไม่มี M เลย Vehicle นี้ชันด้ามาเลยนะครับ นี่จะคล้ายๆกับการ์ตูนนะฮะ มากับอันนี้น่าจะเป็นเอ่อ art ญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งไม่รู้เป็นใบอะไรนะ ลุ้นเลยละกัน March of the World Wood นะฮะอันนี้เป็น Mystic ลายหกนะครับ Enchantment Creature ของเราจะมี Base Power เป็น หกหก นะครับ แล้วก็เป็น Ooze ด้วย แล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามเล่น spell ที่ไม่ใช่ turn ของเขานะครับ เราจะสร้าง สามสาม Elephant หนึ่งตัว อันนี้จะเป็น art ญี่ปุ่นนะ จะมีประมาณบล็อกละใบนะครับ มากับกอนตินะฮะ Night Minister แล้วก็ Gastal Till Roller นะครับ มากับ Rampaging Aetherhood นะครับ อันนี้เป็น Hydra แล้วก็ land นะครับ Breachbone Work นะ มีขาวดำ โอเคครับ ที่เหลือก็ Common Com นะ ขอข้ามไปเลยละกัน ต่อไปซองที่ห้า ตอนนี้น่าจะเหลือให้ลุ้นเป็น Special Grade นะครับ อาจจะได้โคมม็อกเอ้ยอะไรสักอย่างหนึ่งนะ น่าจะโคมม็อกนั่นแหละ สีเขียว After Burner Expert นะครับ Unstoppable Play เอ่อ Pan นะ Keep Caller Chariot Adaptive Omnitool นะครับ และฟอยเป็น River Churn Monument นะฮะ ไม่มี M เลยนะ โอ้โห มีซ้ำด้วย จึ๊บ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  ซองสุดท้ายของแถวแรกนะฮะ เอ้ย อะไรเนี่ย ข้างหลังแปลกๆ บีดนะครับ มากับ อ้าว ได้ญี่ปุ่นสองใบนะฮะ อันนี้เป็นอะไรนะ Fracture นะครับ ดูสิได้อะไร ญี่ปุ่นนะฮะ Planeswalker หรือเปล่า ชันด้านะครับ มาเป็นภาษาญี่ปุ่นนะฮะ ชันด้า Fracture นะครับ ก็ไม่ใช่ texture นะครับ เป็นแค่ลาย ก็ถือว่าประมาณเคสละใบนะใบนี้ ถือว่าโชคดีนะฮะ ถึงแม้จะเป็นภาษาญี่ปุ่นก็เถอะ Riptide Gearhulk อันนี้เป็น M เอ่ออโซเลียสนะครับ ขาวขาวฟ้าฟ้าหนึ่งนะครับ Mystic Construct ได้เอ่อไล่ห้าได้สองห้า Double Strike Poet นะครับ แล้วก็เมื่อมีลงมาในสนาม ตามจำนวนผู้เล่นนะครับ เราจะเลือก Target Non-Land Permanent ของฝ่ายตรงข้ามของของ That Player นะครับ เอากลับไปใบที่สามครับ จากบน top นะครับ เมื่อกี้ลืมอ่านชันด้า จริงอ่านไม่ออกนะ มันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ก็เลย เกรงว่าเดี๋ยวจะอ่านผิดขึ้นมานะครับ อ่า land ใบที่สาม Air Response Unit แล้วก็ land ที่เหลือก็มีเจอรี่หลุดมาด้วยนะ ชันด้าที่จำไม่ผิดก็จะเป็นแบบอ่าไล่สี่นะครับ จะได้ Loyalty สี่ แล้วก็ทุก turn เราจะขี่ vehicle ได้หนึ่งตัวนะครับ ตัวอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็มีบวกสองจะ sac Artifact หรือว่า discard ก็ได้นะครับ ได้จั่วหนึ่งใบ แล้วก็ถ้าลบศูนย์ถ้าศูนย์นะครับ จะสร้างสามสอง vehicle หนึ่งตัวนะที่มี crew หนึ่ง ส่วน ulti นี้ไม่แน่ใจนะ น่าจะเวลา Vehicle เอ่อมี Artifact ลงมาในสนามยิงสามหรือเปล่านะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เป็น Emblem อันนี้คือความจำล้วนๆ <laughs> ไม่ได้อ่าน เพราะว่าดันได้เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ถือว่าโชคดีนะ Pilot กับ อ่าอันนี้เป็น showcase นะครับ เป็นเอ่อ Whole Squad Heavy มากับ Quick เอ่อ Quake Feed นะครับ Debris Beetle แล้วก็ Etheric Amplifier นะครับ แล้วก็สิตานะ เมื่อกี้ได้เป็นอ่า borderless ไป อันนี้เป็นใบธรรมดานะครับ เหมือนกันนะ ที่เหลือก็เหมือนเดิมนะ ไป ตอนนี้ก็จะเหลือให้ลุ้นเป็นเอ่อ special guest นะ แล้วก็ถ้าให้ลุ้นแบบพิเศษเลยก็ เอ่อ อะไรนะ Serialize นะ แต่ว่าไม่ต้องไปฝืนลุ้นเท่าไหร่นะครับ Serialize อะไรเนี่ย Skyseer Chariot นะครับ land อ๋อจะเป็น land อ่า land Start Engine นะครับ ได้ land ฟ้าแดงด้วย land สี่ใบละ แล้วก็อันนี้เป็น land จากเอ่อ Commander นะครับ เป็น ทำอะไรได้เนี่ยลีนีเอ่อ Target Shade Skeletal Skeleton Specter Spirit Vampire Wraith และ Zombie นะครับ พวก land ผีนะ <laughs> มากับ Guardian Sunmare ก็มานะครับ มาในเวอร์ชั่นใหม่แล้ว Broadcast Rumbler ฮูน ลิปเตอร์นะฮะ โอเคครับ ที่เหลือก็ข้ามไป common com ชึบ นาร่า Aether Rift นะฮะ Aether Jet มากับซาเฮอร์นะครับ กอรี่พาร์ค แล้วก็คาราโดนาคาราโดล่านะครับ Heart of Alacria Copter Fabrication Fabricator แล้วก็ฮาฮัชตันสคาราฟิตนะครับเด็กซอมบี้นะครับใน Commander สมุดนะครับ The Diving Fort นะครับ นี่ให้ซ้ำอีกแล้วนะฮะ อันนี้มี Terrain World Thailand นะเป็นวานิลานะฮะ ตัวนี้เขาให้วานิลาแบบเกินค่าไล่กันเยอะนะฮะนี้ไล่ห้าได้เก้าเจ็ดนะครับตัวนี้ แต่ว่าให้เป็น Legendary ไปนะ อ่า ได้แล้ว Foil Start Your Engine นะ มากับอะไรเนี่ย ชับซูเนนลุกซ่า Embody นะครับ เป็น God นะฮะ ของข้างหลังเป็น Max Speed ด้วยนะฮะมันต้องเก็บสองใบหรือเปล่า นี่เป็น God นะครับ Simic ไล่ห้าได้หกหก Reach Trample Indestructible ตัวนี้โจมตีและบล็อกไม่ได้ถ้าเกิดเราไม่มี even number of counter on it นะฮะ ก็คือถ้ามีศูนย์เม็ดก็ตีได้นะฮะ แล้วก็ทุกๆ first main phase นะครับ จะพุทหนึ่งหนึ่ง ใส่ใบนี้ ถ้าเป็นเลขคี่นะครับ เราจะได้จั่วสองใบด้วยนะฮะ ก็สลับกันเรื่อยๆนะครับ มากับ ไบกราสเกียร์ฮักนะ เกียร์ฮัก เอ่อ ขาวเขียว ไล่สี่ได้สี่สี่ First Strike Trample เมื่อมันลงมาในสนาม Search Library หา Artifact Creature หรือ Enchantment ที่มีค่าไล่หนึ่งนะครับ หรือน้อยกว่า โชว์ แล้วก็เอาขึ้นมือได้เลยนะครับ แล้วก็สับ deck มากับ อันนี้เป็น M ด้วยนะครับ The Speed Demon Legendary Creature Demon นะครับ ไล่ห้าได้ ห้า ห้า Flying Trample Start Engine นะครับ แล้วก็ทุกๆ End Step เราจะจั่ว X Card Lot X Life X ก็คือ Speed ของเรานะครับ ไป Hearthstone Scarab Fist นะครับ นี่เมื่อกี้ได้ไปละ แต่เมื่อกี้ไม่ได้อ่าน อันนี้ไล่สองได้หนึ่งสาม เมื่อเรา discard creature เราสามารถที่จ่ายสองเอ่อจ่ายสามได้ ถ้าเกิดเราทำเราจะสร้าง tap token ที่มีที่เป็น creature ตัวนั้น แต่ไม่แต่ว่าพลังเป็นสี่สี่แทนนะครับ แล้วก็เป็น Black Zombie เลยนะครับ Skyseer Chariot นะฮะนี่เวอร์ชันธรรมดา โอเคสองซองนะครับตอนนี้ยังไม่มี เออเขาเรียกว่าอะไรนะ Special Guest ยังไม่มานะฮะถ้าหาชั้นดาวอิงไม่ได้ก็จะเก็บใบนี้ไปก่อนนะเอออันนี้เป็น My Spring Merfolk นะฮะจ่ายหนึ่งนะ อันนี้เป็นแร่ Winter Curse Rider Winter มาด้วยนะ ฟ้าดำอะไรก็ทำอะไรได้ก็อ่านเลยครับ อันนี้เป็นแร่ขอข้ามเลยละกัน บัตรเกรสชื่อคุณคุณนะฮะ น่าจะ reprint นะตัวนี้ Vampire Spirit ไม่สามารถโดนบล็อก ไม่สามารถบล็อกได้ ตัวนี้จะมี haste ถ้าฝ่ายตรงข้ามพลังสิบหรือน้อยกว่านะครับ แล้วก็มี landfall เมื่อ landfall อันนี้ถ้าใบนี้อยู่ในสนามเอ่ออยู่ในสุสานสามารถจากสุสานขึ้นไปใน Battlefield ได้นะครับ น่าจะเป็นตัว reprint นะใบนี้ เราใช้ได้สันดะได้แล้วนะ Style Hunger Automaton นะครับ นี่เป็นการ Commander Lumbering World Wagon นะครับ แร่ธรรมดาจึ๊บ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 หมดซองสุดท้ายนะฮะ แบตยังไม่หมดนะ ชอบมาอัดตอนไม่มีแบตนะฮะทำให้ตุ่มๆต่อมๆว่า เครื่องจะไปก่อนหรือเปล่า โอเค Pilot มากับ สีเขียวโอวิยานะครับ Automage Artisan นะครับ ให้สองใบเลยนะเราเก็บฟอยล์แล้วกัน อันนี้ก็จะแจกให้คนที่ตีฝ่ายตรงข้ามมี trample นะฮะบัสลีบัสลี่นะครับ Tomorrow Champion On Wings of Gold นะฮะอันนี้เป็น Commander แล้วก็สีฟ้าเป็นไม่รู้อ่านว่าอะไรนะฮะ อ่านว่าวินเซนนะครับ เวอร์บอสโฮสนะครับ โอเคก็ ต่อไปจะเหลือเป็น box topper นะครับ ดูกันว่าได้อะไรนะครับ จะมีสองใบครับใบแรกจะเป็น basic land นะแล้วก็ใบที่สองก็ลุ้นกัน ว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ โอเค เมื่อกี้ดับไปตอนกำลังเปิด topper นะครับ โอเคเรามาเปิด topper กันต่อนะ บ่นปุ๊บดับปั๊บเลย ดูกัน topper ได้อะไรเมื่อกี้ยังไม่ได้ดูเหมือนกันนะ เป็น เป็นอะไร อะไรเนี่ย Thunderous Veloci Velocipede นะไล่สามได้ห้าห้า Trample เป็น M นะฮะ ไม่เคยเห็นในใบจริงมาก่อนนะฮะ Each other vehicle ของและ creature ของเราที่ลงมาในสนาม จะมีเม็ดหนึ่งหนึ่ง on it ถ้า it mana value สี่หรือน้อยกว่านะครับ ถ้าไม่ใช่จะลงมามีสามเม็ดเลยนะครับ ก็คือกัด บวกพลังให้เพื่อนนะฮะ นี้จะมาในเวอร์ชั่น first place นะครับ เป็นขอบเหลือง โอเค ก็จบแล้วกับการเปิดกับการเปิดนะฮะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่า จะตัดคลิปทันหรือเปล่า เพราะว่า โดน นั่นไป โอเคไหนๆก็ชาร์จแบตมาแล้ว เดี๋ยวมา ดูกันต่อนะว่าได้อะไรบ้าง อันนี้ก็ได้ Fracture นะครับ จะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะฮะอันนี้จะเป็น ชันด้านะฮะ ก็เป็น Fracture ทั้งฟอร์ทั้งทั้งอันนะ ไม่มีส่วนไหนที่ขึ้นมาเป็น รูปนะครับเหมือนสมัยก่อนที่จะแบ่งโซนกันนะฮะ ส่วนญี่ปุ่นอีกอันก็จะเป็น Master of the World Ooze นะครับ เป็น M ทั้งคู่นะครับ ไม่ได้ ไม่ได้ไปเจอเขาเรียกว่าอะไร M ย้อมแมวนะ ที่เอาแรมาทำให้เป็น M นะ ซึ่งชุดนี้ก็มีหลายใบด้วยนะครับ ดูกันว่ามัน M กี่ใบนะฮะ อันนี้คือทั้งหมดที่ได้นะนี่จะเป็นเดี๋ยวสรุปให้ดูได้ Speed Demon Gearhulk นะครับ แล้วก็ ฮาซาตันนะครับ มี ขอแยกแลด้วยแลหนึ่งใบ นี้ไม่นับนะฮะ แลนสองใบ เกียร์ฮักฟ้า ขาวนะครับ แลนสามใบ เกียร์ฮักฟ้าดำ land สี่ใบ Valor Flagship นะครับ แล้วก็ที่เหลือนี้ไม่ใช่ M แล้ว จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อันนี้เป็น Commander นะครับ จะมีนิสาแต่ว่านิสาจะเป็น rare เท่านั้นนะครับ มีคอมเอ่อ Legendary นะครับ มีฮาซาตัน มีซับซูเนน ซับซูเนนนะครับ แล้วก็ ซาเฮอร์เป็น rare นะครับ สีมันบางครั้งมันส้มนะ โอเค ก็จะได้ M ทั้งหมด หนึ่งนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า M เก้าใบ แล้วก็ land สี่ใบนะฮะ ชุดนี้ก็ land อีกห้าคู่สี่นะครับสำหรับ Work Cycle นะครับ ได้เกียร์ฮักมาทั้งหมด สามตัวนะ เกียร์ฮักฟ้าดำ ขาวฟ้า แล้วก็ เขียวขาว รู้สึกจะมีประมาณห้าตัวนะ จะมีดำแดงนะที่จำไม่ที่จำได้อยู่นะ แล้วก็เขียวแดงนะจำไม่ผิดนะครับ สองใบที่เราไม่ได้ไป โอเค ทั้งหมดก็ได้ประมาณนี้ครับ ได้ เก้า M สี่ land แล้วก็ สองแจ๊บนะฮะหนึ่งเป็น Fracture นะครับ ซึ่งทำให้รู้ว่าอยู่คนละสล็อตกันนะ แล้วมี M ตรงนี้ใบหนึ่งครับ M จากเอ่อ First Place land ก็น่าจะให้ครบ สิบสอง ใบนะครับ แต่ว่าได้สีอะไรบ้างก็ตามนั้นนะ โทเค็นก็ สิบสอง ใบที่เหลือก็เท่านั้นนะครับ โอเคก็ได้ประมาณนี้นะครับ พบใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ เย้